จะมีโหมดพิเศษอยู่นะครับสองโหมดซ่อนอยู่ก็คือให้เรากดค้างไว้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นเครื่องชาร์จแบตนะแปดช่องนะครับของ XTAR นะ นะครับรุ่น VC8 นะนะครับตัวนี้เนาะนะครับซึ่งตัวนี้นะผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เพิ่งซื้อนะคือซื้อมานานแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบอะใช้มาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วไม่เคยมีปัญหานะครับแล้วก็ ชาร์จแบตได้ดีมากนะครับสามารถใช้ได้หลายฟังก์ชันเดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำนะครับวิธีการใช้งานในแต่ละฟังก์ชันให้ชมนะแล้วก็ถือเป็นการรีวิวไปในตัวนะครับครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปร่างหน้าตารอบๆก่อนนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดแปดช่องนะครับ นี่นะครับแปดช่องแบบนี้นะครับชาร์จได้พร้อมกันแปดเครื่องเลยนะครับแล้ว option ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะมันจะมีตัวหม้อแปลงตัวนี้มาให้นะครับตัวนี้นะครับก็คือจะออกมาที่ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะมากสุดนะหรือว่าประมาณ สิบแปด วัตต์นะครับนี่ เก้าโวลต์ สอง แอมป์เนาะนะครับประมาณนี้สายที่เขาใช้ต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C นะแบบนี้นะครับ นะครับซึ่งจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างที่จะแบบผ่านการใช้งานมาเยอะนะเห็นปะใช้มาเนี่ยห้าปีดูขั้วครับยังไม่มีสนิมเลยนะครับมันอาจจะขึ้นหมองๆมีฝุ่นมีความชื้นไปติดพอเราเอามือลูบมันก็หลุดนะ นะครับเป็นแบรนด์จีนที่แบบเฮ้ยผมตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยผมว่าเครื่องนี้มัน ใช้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปปรับตั้งค่าอะไรเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปชาร์จแบตเนี่ยโอเคเลยนะนะครับส่วนแบตเตอรี่ที่เขารองรับนะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะซึ่งรุ่นนี้มันใช้งานได้ ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับตัว Input ที่ใช้นะก็คือเขาจะรองรับอยู่ที่เก้าโวลต์ สองแอมป์นะหรือไม่ก็ต้องเป็นห้าโวลต์ สองแอมป์ นะครับผมแล้วก็เลือก กำลังวัตต์อย่างน้อยๆต้องมีสิบแปดวัตต์เนาะตัว Output นะครับผมจะจ่ายไฟอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะส่วนแอมป์เนี่ยนะครับถ้าเราใช้หนึ่งก้อนเนี่ยมันจะออกสามแอมป์ถ้าเราใช้สองก้อนนะครับจะจ่ายสูงสุดที่สองแอมป์เนาะส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสี่ก้อนนะถ้าเราใส่สี่ก้อนเนี่ยนะครับจะจ่ายได้สูงสุดก็คือช่องละแอมป์นะแล้วถ้าเราชาร์จพร้อมกันแปดก้อนนะครับกระแสที่ใช้ชาร์จไฟเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะนะครับคือมันจะเฉลี่ยกันไปนะทีนี้นะครับไอตัวแบตเตอรี่ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับก็จะมีอันดับแรกเลยหลักๆที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็น เอ เอ แบบนี้แล้วก็จะมี สาม เอ นะครับก็เล็กอย่างนี้ใช้งานได้อยู่แล้วนะนะครับที่พิเศษขึ้นมาก็จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไล่เบอร์ให้ฟังนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนจะซื้อรุ่นนี้มาใช้เนาะรุ่นที่ใช้ได้นะครับแบตเตอรี่เบอร์ที่ใช้ได้ก็จะมี หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดห้าสามศูนย์ หนึ่งแปดสี่เก้าศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อันนี้ใช้เยอะสุดนะครับที่เราเห็นตามอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกไฟฉาย power bank เนี่ยก็จะใช้เบอร์นี้นะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองสองหกห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ศูนย์ เนาะ สุดท้ายก็จะเป็นเบอร์ใหญ่สุดเลยก็คือเป็น สองหกหกห้าศูนย์ นะครับ ใช้ได้แค่นี้ขึ้นต้นด้วย สองเจ็ด จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีถ่าน พวกเอ่อพวกถ่านชาร์จอย่างเงี้ยใช้ได้หมดนะนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้เนาะนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูระบายความร้อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีแถบกันลื่นอยู่นะเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองเสียบไฟแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ว่าเฮ้ยรูปร่างหน้าตาตอนเสียบไฟมันเป็นยังไงเนาะนะครับ ตอนนี้ก็เสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงหน้าจอเวลาเราเสียบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไฟนะครับ มันจะมารออยู่ที่ลิเธียมไอออนนะเนี่ยครับทั้งสองช่องเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาชาร์จแบตให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองฟังก์ชันให้ดูเนาะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เสียบแบตเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการชาร์จให้เลยนะครับ แล้วสถานะตอนนี้อยู่ในโหมดแสดงผลที่เขียนว่า ซี ยู อาร์ ก็คือเป็น current นะ ตอนนี้แบตก้อนนี้นะครับกำลังถูกอัดไฟเข้าไปในปริมาณที่สองร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์นะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็กด display อีกรอบหนึ่ง ดี ไอ เอส ตรงนี้ก็คือ display นะ นะครับ นะครับ เปลี่ยนเป็น cap ก็คือ capacity นะ ก็คือเป็นความจุ ความจุตอนนี้เราอัดไฟเข้าไปแล้ว สิบ มิลลิแอมป์นะ เนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าตอนนี้เราชาร์จไปเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำการชาร์จตั้งแต่แบตที่แบบมันหมดเลยอะนะครับ ชาร์จจนเต็มเนี่ย ไอตัวประจุตรงนี้มันก็จะบอกได้ว่าแบตตอนนี้เก็บไฟได้ประมาณกี่มิลลิแอมป์นะ นะครับ นี่เอาไว้ดูแบบนี้นะครับ กดอีกทีนึงเป็น ไอ อาร์ นะ ไอ อาร์ นี่ก็คือเป็น internal resistance นะ ก็คือเป็นความต้านทานภายในนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด มิลลิโอห์ม สามารถดูได้ด้วย ไอตัวนี้สำคัญนะครับ เวลาที่เราจะเอาแบต นะครับไปใช้ร่วมกันเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับ อย่างเช่น สอง ก้อน สาม ก้อน สี่ ก้อนนะครับ แล้วจะให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย เราควรจะเลือกค่าความต้านทานภายในให้มันใกล้เคียงกันนะนะครับ แล้วก็สามารถแยกแยะแบตได้ด้วยว่าเฮ้ยแบตเนี่ยมันยังดีอยู่ไหม หรือว่าคุณภาพเนี่ยเอ่อยังพอใช้ได้ไหมนะครับ อ่าอันนี้ปกติที่ผมเลือกนะ ก็คือผมจะ ใช้แบตอยู่ที่ไม่เกิน ร้อย มิลลิโอห์มนะ ถ้าเกิน ห้าสิบ เนี่ยถือว่ายังพอใช้ได้นะ แต่ถ้าแบตก้อนไหนที่เรามาชาร์จแล้วเราวัด ไอ อาร์ หรือว่าความต้านทานภายในแล้วมันต่ำกว่า ห้าสิบ นะ แบบยี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าแบตก้อนนั้นอ่ะเอ่อยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมนะ เอาไว้ดูได้ด้วยนะครับผมนะครับ ต่อมานะกดอีกทีนึง มันก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในกรณีที่อยู่ช่องฝั่งขวานะ นะครับ แต่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ เจ้าฝั่งนี้มันจะไม่เหมือนกันครับ มันจะมีโหมดพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า สมมุติผมจะเลือกเป็นสี่ช่องนี้นะ เอาเป็นช่องนี้ก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งเนาะนะครับ สี่ก้อนนี้ของช่องนี้ สี่ก้อนข้างขวาของของหน้าจออันนี้เนาะนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันก็ทำงานเหมือนกันนะครับ เห็นไหม นะครับ ทีนี้แอมที่เขาอัดเข้าไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ ที่ สองร้อยแปดสิบสาม เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรากดโหมดธรรมดาเนี่ย มันก็จะเรียงไปเหมือนเดิม นะครับ ดูความจุนะครับ กดอีกทีนึงเป็นวัดความต้านทานภายในนะครับ มันก็จะวนสามอันนะครับ แต่มันจะมีโหมดพิเศษอยู่นะครับ สองโหมดซ่อนอยู่ก็คือให้เรากดค้างไว้ อ่ามันจะขึ้นคำว่า grand ขึ้นมานะครับไอ้คำว่า grand ตรงเนี้ยนะครับมันย่อมาจาก grand total นะก็คือว่า ถ้าเราใช้โหมดนี้ปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการ drain แบตออกเลยก็คือ discharge เลยครับปึ๊บออกไปหมดเลยแล้วมันจะชาร์จใหม่ครับ พอมันชาร์จใหม่แล้วมันจะนับแอมป์ให้เราครับว่าแบตก้อนนี้สามารถ เก็บไฟได้กี่มิลลิแอมป์หรือพูดง่ายๆนะครับเอาไว้สำหรับ test แบตเตอรี่นั่นเองนะครับว่าสมมติว่าเราซื้อมาเนี่ยไอ้ก้อนนี้มันพันสองนะนะครับแล้วเราอยากรู้ว่ามันเต็มแอมป์ไหมนะเราใช้โหมดนี้เลยครับปุ๊บเวลาทำเสร็จแล้วมันขึ้น done เราดูแอมป์เราจะรู้เลยครับว่าตัวแบตเตอรี่ก้อนเนี้ยมันสามารถเก็บไฟได้จริงตามที่เขาระบุหรือเปล่า อันนี้ก็คือวิธีการ test แบตนะในโหมดนี้นะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งให้เรากดค้างไว้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับนี่มันจะขึ้นโหมดที่ซ่อนขึ้นมาอยู่ข้างในก็คือคำว่า store นะ store ตรงนี้มันย่อมาจาก store mode นะเราว่าโหมดการเก็บรักษานะครับไอ้โหมดเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตจริงให้ดูนะ กับแบตอีกชุดหนึ่งที่ผมเอาไปลองทำเดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จไว้เนาะนะครับแต่พูดให้ฟังก่อนว่าไอ้โหมดเนี้ยมันก็คือโหมดที่เรารู้แล้วว่าแบตก้อนนี้หรือว่าแบตสี่ก้อนที่เรามาใส่เนี่ยนะครับเราต้องการจะเอาเก็บละสมมุติเรามีหลายก้อนมากเลยเราจะเลือกเอาเอาชุดนี้เก็บยังไม่ใช้ใช่ไหม แล้วก็มาชาร์จให้อยู่ใน store mode ครับแล้วตัวตัวเครื่องเนี่ยมันจะ drain แบตออกตามตามชนิดของแบตนะแล้วก็ตามโวลต์ของแบต ในรุ่นนั้นๆนะครับให้เหมาะสมต่อการเก็บรักษาเนาะนะครับอย่างเช่นแบตถ้าเป็นแบตพวกนี้มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่ถ้าเป็นแบตที่เป็น เอ่อ สามจุดเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ นะครับเวลาชาร์จเต็มมันจะเป็น สี่จุดสอง ใช่ไหมนะครับตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะ drain ออกมาให้เหลือประมาณ สามจุดแปด สามจุดเจ็ดห้า อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เก็บได้เลยยาวๆนะนะครับแล้วทีนี้เราจะเอามาใช้เราก็แค่เอามาชาร์จใหม่แค่นั้นเองนะครับแบตมันก็จะอยู่ได้นานเนาะ ครับตอนนี้นะครับผมก็ใช้ Store Mode อยู่นะ Store Mode เนี่ยนะครับมันก็คือโหมดที่เอาไว้ เก็บแบตเตอรี่นะครับทำแบตให้อยู่ในสถานะที่เอาไว้สำหรับเก็บนะนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าแบตอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราจะเอามาเก็บนะครับแล้วอีกหลายๆเดือนข้างหน้าเราจะเอามาใช้เนี่ยเราค่อยเอามาชาร์จนะครับก็ให้เราเลือกไปที่ Store นะครับตัวนี้นะ Store Mode แบบนี้นะครับผมนะครับพอเวลาเขาทำงานเสร็จเนี่ยเขาจะปรับแรงดันไฟนะครับให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามห้า นะนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าก้อนไหนปกติมันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะนะครับอย่างก้อนนี้มันผิดปกตินะนะครับก้อนนี้มันไม่ค่อยดีนะครับของผมนะนะครับมันก็จะ ดันแรงดันไม่อยู่นะครับนี่อย่างนี้นะครับส่วนก้อนนี้ยังไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น done แบบนี้นะครับก็ให้เราทำการเก็บได้เลยนะถ้าเราเข้ามาใน Store Mode นะครับ Store Mode จะมีประโยชน์มากๆนะครับทำให้เราอ่ะสามารถใช้แบตเตอรี่เราได้อย่างแบบยาวนานนะคือเก็บได้นะครับผมนี่นะครับแรงดันที่เขาเก็บจะอยู่ประมาณนี้แต่นี่ผิดปกตินะอย่าไปอิงนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Store Mode นะอันนี้ในโหมดของ Store นะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรากดออกมาแล้วมันจะไปไหนไม่ได้เรากดค้างอีกที มันก็จะเด้งมาอันเดิมอันนี้ก็ชาร์จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดการทำงานคร่าวๆนะนะครับใช้งานได้จริงนะผมใช้มาหมดแล้วทุกทุกโหมดเลยนะแต่ฝั่งนี้มันจะไม่มีนะฝั่งนี้กดค้างไว้มันไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นแกนกับตัว Store Mode นะ เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ กดค้างว่ามันไม่มีนะ มันใช้ได้ฝั่งเดียวฝั่งนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อเนี่ย รุ่นนี้ไปนะ ถ้าจะเอาใช้เป็นโหมดพิเศษก็ให้ใช้โหมดนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ให้เราเลื่อนมาใช้ฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้กดมันไม่ขึ้นเห็นปะนะครับ ทีนี้เดี๋ยว มาลองชาร์จให้ดูทั้งหมดเลยแปดก้อนนะ นะครับ ลองเสียบให้ดู นะครับ ใช้งานได้ ผมลองหมดแล้วนะครับ แค่ว่าถ้ายิ่งหลายก้อนมันก็แชร์แอมป์แค่นั้นเองครับ จากชาร์จไวมันก็จะช้าลงมาหน่อยครับ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอาไปชาร์จแบตที่ไม่ได้แบบว่า ต้องการความแบบเร็วมากนะ ถ้าเราชาร์จหลายก้อนแบบนี้นะ แต่ถ้าชาร์จแค่สองก้อนสี่ก้อนเงี้ย แป๊บเดียวก็เต็มครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ เนี่ยครับ เราเลือกได้นะ ว่าจะให้เป็นให้มันโชว์อะไรเหมือนเดิม เห็นไหมมันก็จะขึ้นทั้งหมดสี่ช่องเลย เนี่ย พอเวลาเราชาร์จด้วยกันทั้งหมดแปดก้อนเนี่ย เวลาเรากดดูค่าความต้านทานเนี่ย เราจะเลือกได้เลยนะ อย่างเช่นเนี่ย ก้อนเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบเก้าเนี่ยสามก้อนเนี่ยเอาไปใช้ร่วมกันได้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยหกสิบ อันนี้ยังดีอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยร้อยกว่า ร้อยกว่า ร้อยกว่า อย่างเงี้ยนะครับ ร้อยกว่าก็จับคู่มาใช้ด้วยกันนะ เนี่ยวิธีการใช้งานแบตเตอรี่แบบละเอียดเลยเนาะนะครับ ก็จะทำให้เราใช้งานอุปกรณ์นั้นๆน่ะได้ยาวนานมากขึ้น ก็คือมันจะไม่หมดเร็วนะ ถ้าทุกก้อนเนี่ยมันมีความต้านทานภายในไล่เลี่ยกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองแบตที่เป็นของ เอ่อเบอร์อื่นดูบ้างนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองใส่แบตที่เป็น สาม เอ ดูนะครับ สาม เอ ก็ใส่ได้เลยนะ เหมือนกันนะครับ แต่ สาม เอ เนี่ยเวลาใส่อาจจะต้องขยับนิดนึงนะ เพราะก้อนมันเล็กนะครับ ที่ผมใช้คือใช้ดีครับ แต่อาจจะต้องขยับนิดนึงนะครับ ใส่ให้มันโดนหน้าสัมผัสตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เวลาใส่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ก้อนที่เป็น สาม เอ เนี่ยเราอาจจะต้องขยับนิดนึงนะนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนกับไอ้เจ้าตัว เอ เอ แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นของ สาม เอ เนาะนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแบตดูบ้างนะ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแบตคล้ายๆ เอ เอ นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น สามจุดเจ็ด นะนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะ นี่เราจะใส่เข้าไปช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะนะครับ สังเกตที่ตัวเลขเดี๋ยวเขาจะ detect เองนะ แล้วเขาจะเลือกโวลต์การชาร์จการอะไรของเขาเองนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว สี่จุดศูนย์ห้า โวลต์เห็นไหมนะครับ คือตัวเครื่องมันจะรู้เลยว่าเป็นแบตชนิดไหนนะ แล้วมันก็จะทำการชาร์จให้อัตโนมัติ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยเป็น capa ก็ได้ดูความจุ แต่นี่ผมชาร์จไปแล้วนะครับ มันเต็มอยู่แล้วนะ สี่จุดสอง นะ เดี๋ยวมันก็ตัดละ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองในแบตของที่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ผมมีอยู่สองก้อนนะนะครับ เดี๋ยวลองสองฝั่งเลยนะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะ เสียบช่องไหนก็ได้นะ เอาที่สบายๆนะครับนี่ นะครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นเหมือนกันเห็นไหม นะครับ อันนี้ สี่จุดสอง มันก็เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นนี่ อันนี้เป็น current นะ กระแสชาร์จนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ชาร์จเข้าอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ตัวนี้ หกร้อย นะครับ แล้วก็จะมีโหมดของ cap นะ ก็คือจ่ายอัดไฟเข้าไปแล้วนะครับสองมิลลิแอมนะประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็เอามา test ให้ดูแล้วก็ วิธีการใช้งานนะครับ ว่าใช้ยังไงเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะ อันนี้ผมใช้งานมาหลายปีมากแล้วแบบเฮ้ยมัน พอดีวันนี้ไงจัดห้องแล้วเก็บหยิบขึ้นมาเฮ้ยมีเครื่องนี้นี่นะที่เราแบบซื้อมาตั้งหลายปีแล้วเรายังไม่เคยทำคลิปเนาะเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องเลยเนาะนะครับผมก็เอามารีวิวให้ชมนะครับนี่นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ยังมีขายอยู่นะนะครับผมงงมากเลยราคามันก็ยังเท่าๆเดิมตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพัน อะตอนนี้ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับครับ แต่ว่ารูปทรงอะไรแล้วก็รุ่นเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยมันก็ยังเป็นรุ่นเดิมที่ผมใช้เลยนะ ซึ่งใช้ผ่านมา ห้าปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับกำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่นะ จะได้เอาคลิปนี้ไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ จะได้รู้เฮ้ยรูปร่างหน้าตาเป็นไงวิธีการใช้งานเป็นยังไงมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนาะนะครับ หรือว่าหาข้อมูลอยู่นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว